เรื่องราวที่มาเชิดชูเกียรติ และการให้โอกาส และการมีศักดิ์ศรี การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของอีกหนึ่งท่านที่อยากให้ได้รู้จักในวันนี้ค่ะ
หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยพิการแล้วทำอะไรไม่ได้จะอยู่ทำไมเป็นภาระครอบครัวนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างแต่เราคิดว่า ไหนๆก็เป็นละ เราต้องอยู่กับความพิการให้ได้ ผมพงษ์เทพ อริยเดชนะครับก็ไปเหตุโดนรถชนกระดูกคอข้อที่4หัก ประสาทตั้งแต่หน้าอกลงไปไม่สามารถขยับได้ก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ในส่วนของงานคนพิการนะฮะในส่วนของสาธารณสุข อำเภอโนนสูงของจังหวัดนครราชสีมา นะฮะก็ ช่วยเหลือคนพิการ วีลแชร์ฟาร์ม เกิดจากกลุ่มเล็กๆของคนพิการนะฮะเป็นกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาอาชีพปลูกข่าเหลืองจับกลุ่มกัน 18 คนไปคุยกับสถานประกอบการนะฮะของจังหวัดนครราชสีมาโชคดีครับที่เราได้ รู้จักกับทางมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม นะฮะได้มาคุยได้มาพูดให้เราฟังเกี่ยวกับโครงการเนี้ยว่าลองส่งเข้ามาก็นำเสนอการปลูกข่าเหลืองเนี่ยนะข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่เริ่มทำ จนถึงปลายทาง ถามว่าไปได้ดีไหม20 ไร่ 25 ไร่ไปได้ดีครับ ปีที่2เราก็เปลี่ยนแนว เฮ้ยเรามีน้ำที่เราเจาะเนี่ยนครหลวงก็เข้ามาสนับสนุน มาดูว่าจะทำแบบไหนยังไง ก็เลย ปลูกข่าอีกรอบแล้วก็ทำเหมือนคล้ายๆผสม นะก็จะมีโรงเรือนโรงเมลอนแล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวปีที่3เนี่ยทางนครหลวงนะก็มาแนะนำเราพี่ ถ้ายังไงแล้วเราเหมือนศูนย์เรียนรู้ดีไหม ทำระบบน้ำทำที่พัก เพราะบรรยากาศได้ฮะตรงนี้แนวคิดก็เลยมาเป็นฟาร์ม มันต้องมีชื่อฟาร์ม ตอนนี้เราก็มาขับรถ ผมเห็นอย่างนี้ขับรถเนาะพอดีเราไปเห็นวิวนะขับรถไปเว้ยเฮ้ยวิวสวย พี่เราเอาวิวแชร์ฟาร์มดีไหม วิวแชร์ VIEW ก็คือวิวทิวทัศน์ แชร์ก็ แชร์ข้อมูลแชร์วิวที่วิวแชร์ฟาร์มนี่แหละครับ ตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยมาค่อยๆขยับเปลี่ยนชื่อเป็นวิวแชร์ฟาร์ม ฟาร์มเราเนี่ยที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยหน่วยงานหลายๆอย่างต้องขอบคุณครับขอบคุณมากๆที่เห็นกลุ่มคน พิการกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆนะที่ทำขึ้นมาเป็นต้นแบบนะเป็นต้นแบบ แล้วสามารถนำไปใช้ได้จริง อย่างกลุ่มคนพิการที่มาจากอุบลราชธานีมาจากชลบุรีหลายๆที่นะฮะที่เขากลับไป เขาก็เอาเทคนิคของเราไปใช้นะบอกเลยนะว่าตรงนี้ มนุษย์ล้อมาได้ สูงอายุมาได้นะฮะ มาดูงานก็ได้อยากมาพักเราก็มีเตียงให้พักเรามีห้องน้ำให้ ทุกอย่างนะกิจวัตรประจำวันได้หมด ปีนี้เข้าปีที่ 4 แล้วที่ได้รับการสนับสนุนจากนครหลวงนะครับภูมิใจมาก นะเป็นอะไรที่ว่าแบบ ตรงนี้เราสามารถ ทำให้คนพิการไม่มากนะและไม่น้อย แต่ทำให้เขาได้รับความรู้ได้เขามีต้นแบบได้เขามีกำลังใจ อย่าลืมนะว่าคนพิการเนี่ยเอามาเห็นเราทำเอ้าพี่ทำอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเขากลับไปทำมั่งหนึ่งรอยยิ้มที่เข้ามานะแล้วทางทีมเราเห็น ก็คือว่าเอ้ย เขามาแล้วเขายิ้มเข้ามาแล้วหัวเราะเข้ามาแล้วสนุกโอเคแสดงว่าเราได้แล้วล่ะ นะเราได้แล้วล่ะ เรามาถูกแล้วล่ะ นี่แหละครับตรงนี้แหละครับที่ว่าเราสามารถทำให้ทุกคนยิ้มได้และมีความรู้กลับได้
สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์